อ่า ใช่แล้ว อ๋อไม่จริงเหรออยากกินก๋วยเตี๋ยวจังเลยอ่ะ เราจะนั่งกันพอไหมล่ะเนี่ย
โอ้ยย้อนแสง ย้อนแสง
อะไรอะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอไม่มีหมู
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
พอป่ะอ่ะกินกันพอป่ะ เอาป่ะกินป่ะ แม่ครับเอาอะไรอ่ะกินอะไร ร้านนู้นใช่ป่ะพี่ดาวไปพี่ดาวไปกินพาไปกินร้านอะไร
หาไม่รู้วันนี้คนละที่คนละที่ที่บอกอันนี้ได้
เอาเหรอ เอาป่ะ พี่ดาวพี่ดาว
ให้ให้ทราบให้ให้ทราบเขา
กล้าไปเหรอกล้าไปดูเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้าพาเดินไปก็ได้ครับ
พี่ดาวบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
ไม่อยากกินเตี๋ยวอ่ะ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาคณะคณะ
ใช่ใช่
art camp มา
มาค่ายครับมาจัดแคมป์ครับ
จัดแคมป์ แคมป์ศิลปะครับเออแล้วก็พามาเดินเล่นที่นี่กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วมาถ่ายรายการนะฮะ
อยู่แถวนี้แหละ
กินยังหอยจ้อ
กินแล้ว
เรียบร้อยเออเดี๋ยวเจอกัน
เอาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยใครถามร้านหอยจ้อฮะเมื่อกี้
อืมร้านนี้
กินก๋วยเตี๋ยวนี่มา
หอม
ถามพี่พี่ต้าดิ แต่โคตรกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ร้านนี้ พี่ต้า พี่ต้าทานก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
อันนี้นะเอามาไป
อ่า
รอเลี้ยงพี่หน้องใจ
ไม่มันใหญ่อย่างเงี้ยได้ ก็ไม่มีก็แบ่งๆกัน
อ๋อไม่มีโต๊ะ
รอเลี้ยงพี่หน้องใจ
อ่าเชิญนั่งครับ
นะรอนเนาะรอนเลี้ยงพี่หน้องใจใช่ป่ะ
ลองลองเรียนที่น้องจ่ายใจเย็น บนโต๊ะแล้วได้สองคนแม่มา
แหมให้แม่แจม
อ่า
มีมีกระเพาะปลาด้วยนะคุณแม่เห็น น้าองค์น้าแอดไปไหนหมดแล้วอ่ะกำลังมาค่ะ
รู้ป่าวว่าอยู่ร้านนี้ครับ
ฮะ
ฮะ ไม่ใช่ จ้าจ้า อ่ะ
หนักมากกับสองตัวไหนหนักกัน
ระวังระวัง ระวัง ตัวนี้หนักกว่า ตัวนี้หนักกว่า มาตัวนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านหน้าให้หน่อยนะครับ ไปดูไปดูหน้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาสั่งเมนูเดียวป่ะเดี๋ยวเราไปดูหนึ่งกัน
เธอนั่งนี่เหรอเป๊ะ
อ่ะโอ๊ยแป้ง